จะไปปราบผีที่บ้านร้างกันเดี๋ยวนี่เรามาปราบปีศาจหรือปราบผีวะน่ะปราบผีเพื่อนปราบผีโอเคเพื่อนเรามาถึงที่บ้านร้างแล้วแล้วนั่นตัวอะไรมันน่ะ จากสภาพนั้นน่าจะเป็นซอมบี้ เดี๋ยวสตาร์ รอด้วย โอเคฉันขอเปิดประตูก่อนนะ ไว้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันก็แค่รูปปั้นเองอ่ะมันก็แค่รูปปั้นโหรูปปั้นหลอกเราจนได้ ไปกันต่อ มาเลยมาเร็ว รอด้วย จะเข้ามาในบ้านแล้วที่นี่ได้แล้วล่ะ แล้วนั่นตัวอะไรมาอีกแล้ว เฮ้ยซอมบี้มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยไปกิน เฮ้ย พอแล้วพอแล้วมันตายแล้ว โอเค เดี๋ยวกระสุนมันยังกระสุนหมดแล้วนี่ว่าก่อนอื่นฉันขอเช็คก่อนนะ โอเค แล้วก็ใส่กระสุน1 2 3แล้วก็ แค่นี้แหละ โอเคไปต่อ อู้ซอมบี้มาแล้วซอมบี้มาโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเกือบโดนเกือบโดนเฮ้ย ตายยัง โอ้โหซอมบี้พิเศษแบบนี้ด้วยโคตรมันจะน่ารำคาญ โอเคดูเหมือนว่าเราจะปราบผีที่บ้านร้างที่นี่เกือบเสร็จแล้วนะเดี๋ยวหน้าตัวอะไรอีกวันเนี้ย โอ้ซอมบี้อะไรเนี่ยเสียงแม่งโคตรแหบปากเลยไอ้ควาย เดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันจัดการแบบนี้ เฮ้ยเดี๋ยวแต่ว่านายมีปืนเปล่ามีดิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยิงเลยเดี๋ยวฉันขอหาอาวุธก่อนฉันก็เอาปืน RPG เนี่ยยิงใส่แกเลยแล้วกันนี่ โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ กระจายเต๊ะ ไม่เป็นไรพวกประตูนั้นมันทางตันน่ะก็ระเบิดไปเลยดิโอเค เรียบร้อย ทำได้ดีมาก โอเคดูเหมือนว่าเราจะปราบผีที่บ้านหลังนี้เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราต่อไปเราจะไปปราบปีศาจที่บ้านหลังไหนสักที่หนึ่งมันน่าจะเป็นบ้านหลังนั้นก็ได้หรอกมั้ง อ๋อ โอ้จริงด้วยแฮะแต่ว่าเราขอกลับบ้านหน่อยดีกว่าได้ นั่นสินี่ดูสินี่มัน5:30แล้วนะนี่มันก็เนี่ยก็จะใกล้จะดึกแล้วไปเถอะ มาแล้วพวก รอด้วย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไปไปว้าอุ้ยลีลาอยู่ได้ ไปดิ